ครับก่อนที่เราจะไปข้อที่ แปดจุดสาม เนี่ย ข้อที่ แปด เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเราจะใช้ สัจพจน์ของสมบัติไตรวิภาคด้วยนะครับ ก็เรามาทำความเข้าใจกันก่อนเนาะ สมบัติของไตรวิภาคเนี่ย เราก็จะให้จำนวนนับนะครับแทนหนึ่งสองสามไปเรื่อยๆสี่ห้าหกไปเรื่อยๆเลย ที่เป็นจำนวนนับ ซึ่ง สัจพจน์ของสมบัติไตรวิภาคเนี่ยข้อหนึ่งคือศูนย์ไม่เป็นสมาชิกของจำนวนนับครับ แล้วก็ถ้า A และ B เป็นสมาชิกของจำนวนนับแล้วเนี่ย A บวก B ก็ต้องเป็นจำนวนนับเหมือนกันครับ ก็คือว่า จำนวนนับบวกจำนวนนับก็จะต้องได้จำนวนนับ และจำนวนนับ คูณจำนวนนับก็จะได้จำนวนนับเช่นกันครับ ต่อมาข้อสามนะครับ ถ้า x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม แล้ว x เป็นสมาชิกของจำนวนนับแล้วเนี่ย หรือ x เท่ากับศูนย์นะครับ หรือ ลบ x เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับนั่นเอง ต่อมาบทนิยามนะครับ อันนี้ผมขอ เขียนไปเลยแล้วกัน จะได้รวดเร็ว ไม่งั้นก็อาจจะถึง ยี่สิบ นาที บทนิยามนะครับเราให้ A และ B เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม เราจะได้ว่าบทนิยามคือสิ่งที่เราต้องที่สิ่งที่เราต้องพิสูจน์นะครับ ถ้า A มากกว่า B เนี่ย ก็ต่อเมื่อ A ลบ B เป็นสมาชิกของจำนวนนับนั่นเองครับ และถ้า A น้อยกว่า B ก็ง่ายๆครับ ก็ต่อเมื่อ B มากกว่า A กลับไปกลับมา โอเค ต่อมา แล้วก็ให้ A B C เนี่ย แล้วก็มาพิสูจน์นะครับ ให้ A B C เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ถ้า A น้อยกว่า B แล้ว A บวก C เนี่ย มันน้อยกว่า B บวก C ก็คือเราสามารถบวกทั้งสองข้างของสมการได้นั่นเอง อะ ทีนี้ เราก็จะได้ว่า b บวก c อะครับ มันจะลบ a บวก c เป็นสมาชิกของจำนวนนับ การพิสูจน์นะครับ เนื่องจาก a บวก c ลบวงเล็บ a a บวก c เนี่ยก็จะเท่ากับ แล้วก็แยกก็แจกแจงลบเข้าไปก่อนเนาะก็เป็น b บวก c ลบ a ลบ c ซึ่ง c ลบ c อะมันได้ศูนย์นะครับ ก็จะได้ b บวกกับลบ a ก็ได้เป็น b ลบ a ซึ่ง b ลบ a อะครับ มันเป็นสมาชิกของจำนวนนับเนาะจากโจทย์ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะได้ว่า b บวกวงเล็บ b บวก c เนี่ยลบวงเล็บ a บวก c เนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับ ดังนั้นนะครับ a บวก c เนี่ยจึงน้อยกว่า b บวก c อันนี้เป็นการพิสูจน์เนาะ ต่อมานะครับข้อที่ แปดจุดสาม เขาบอกว่า ถ้า a น้อยกว่าศูนย์เนี่ยแล้ว ax มากกว่า ay ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า y การพิสูจน์นะครับเราจะก็จะให้ a x และ y เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ขาไปนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในรูปของ เดี๋ยวขอเขียนให้เห็นภาพก่อนนะครับ a น้อยกว่าศูนย์เนี่ยแสดงว่าลบ a เนี่ยมันก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับใช่ไหมครับ และมันอยู่ในรูปของอันเนี้ยเป็น p q r ได้ว่า ถ้า p แล้ว q ก็ต่อเมื่อ r ครับ ขาไปนะครับ ก็จะสมมุติ a น้อยกว่าศูนย์ และ ax มากกว่า ay ครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาข้อนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคน มาชวนคิดกันก่อนครับว่าทำไมเราถึงคูณจำนวนนับทั้งสองข้างของอสมการได้ แป๊บนึงครับ ทุกอย่างทำไปเพื่อความรวดเร็ว <laughs> ก็ให้ A B และ C เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ถ้า A มากกว่า B และ C มากกว่าศูนย์ แล้ว A C มากกว่า บี ซี นั่นเองครับ นี่ครับ การพิสูจน์นะครับ แล้วก็จะให้ A มากกว่า B เนาะ และ C เนี่ยมากกว่าศูนย์ ดังนั้น A ลบ B นะครับก็ จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับ และ C ลบศูนย์เนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับเช่นกัน แต่เนื่องจากเอกลักษณ์การบวกนะครับจะได้ว่าหรือ C เนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับ ดังนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ A คูณ C เนี่ยลบ B คูณ C อะครับ จะเท่ากับ วงเล็บ A ลบ B คูณกับ C นั่นเอง ซึ่งมันก็จะเป็นสมาชิกของจำนวนนับ เพราะ A คูณ C ลบ B คูณ C เนี่ย เอ้ยเพราะว่า A ลบ B เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับคูณกับ C ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับเหมือนกัน จากสมบัติของสัจพจน์เนี่ยก็จะได้ว่าจำนวนนับคูณจำนวนนับได้จำนวนนับนั่นเองครับ นั่นคือ A C มากกว่า B C นั่นเองครับ ก็เอ็นเราพิสูจน์เนาะว่าทำไมเราถึงคูณจำนวนนับทั้งสองข้างของอสมการได้ ต่อมานะครับคำถามต่อมาคือ ทำไม คูณจำนวนเต็มลบ ทั้งสองข้างของ ทั้งสองข้างของอสมการแล้วต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย ของอสมการครับ เราก็เขียนใหม่ แล้วก็ให้นะครับ A B และ C เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ถ้า A มากกว่า B เนี่ย และ C น้อยกว่าศูนย์ แล้ว A คูณ C นะครับต้องน้อยกว่า B คูณ C อันพิสูจน์นะครับ อ๋อเส้น โอเค แล้วก็จะให้ A เนี่ยมากกว่า B และ C น้อยกว่าศูนย์ตามโจทย์ตามตามที่โจทย์ให้มาเลยครับ ดังนั้นนะครับจากสัจพจน์ A ลบ B เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับ และ เนื่องจาก C น้อยกว่าศูนย์ใช่ไหมครับซึ่ง C เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม ดังนั้นแล้วเนี่ยลบ C ครับเป็นสมาชิกของจำนวนเต็มเอ้ยจำนวนนับ และ จะได้ว่า A คูณลบ C เนี่ย มากกว่า B คูณลบ C ครับ เพราะว่า c ตัวนี้เป็นจำนวนนับแล้วนะครับ โอเค นั่นคือ เราก็จะเขียนว่า a คูณลบ c ลบกับ b คูณลบ c เนี่ย เป็นสมาชิกของจำนวนนับใช่ไหมครับ นี่เราเขียนแล้วเนาะ มันเท่ากับศูนย์ ทีเนี้ยเราก็มาเขียนรูปใหม่เรารู้ว่าไอ้ไอ้เนี้ยคือสมาชิกของจำนวนนับแน่ๆเพราะจำนวนนับคูณจำนวนนับ ได้จำนวนนับอืมมันจะได้ว่า แล้วก็ใช้สมบัติการสลับที่ สลับ c กับ b นะครับ จะได้ว่า ลบ เอ ซี บวก ซี บี นั่นเอง เท่ากับ บี ซี ลบ เอ ซี ครับ ซึ่งมันเป็นสมาชิกของจำนวนนับ จากรูปนี้ครับ เราก็ จะได้ว่า บี ซี ที่ว่ามันเป็นสมาชิกของจำนวนนับครับ เพราะว่าก้อนนี้เนี่ยมันเท่ากับก้อนนี้สองก้อนเนี่ยเท่ากัน ซึ่งก้อนเนี้ยมันเป็นสมาชิกของจำนวนจำนวนนับ แปลว่าก้อนเนี้ยก็เป็นสมาชิกของจำนวนนับเช่นกัน นั่น บี ซี มากกว่า เอ ซี ครับ นั่นคือ เอ ซี น้อยกว่า บี ซี ครับ เป็นที่มาของว่าทำไมคูณจำนวนเต็มลบทั้งสองข้างของสมการนั้นเนี่ยจึงต้องเปลี่ยนเครื่องหมายของสมการครับ เพราะตอนแรกเห็นไหมครับ มันเป็นบวกเนาะพอเราปรับแล้วมันก็ต้อง ตอนแรกมันเป็นมากกว่าพอเราปรับก็เป็นน้อยกว่านั่นเองนี่คือการพิสูจน์ครับ อ่า ทีนี้ก็เห็นภาพแล้วเนาะ ก็กลับไปที่โจทย์กันต่อเลย อันนี้ก็ขออนุญาต ย้ายเหมือนเดิม กลับไปที่โจทย์กัน ก็ ขาไปนะครับ แล้วก็สมมุติว่า a น้อยกว่าศูนย์และ ax มากกว่า ay ดังนั้น ลบ a เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับครับ และ ax ลบ ay เนี่ยก็เป็นสมาชิกของจำนวนนับ เพราะฉะนั้น ax ลบ ay นะครับ ตรงนี้มันเป็นสมาชิกของจำนวนนับอ่ะเราเขียนไปแล้วเนาะ ผมเขียนให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ต้องเขียนไอ้พวกสีที่มันเติมขึ้นมาเนี่ย เราจะยึดสีดำเป็นหลัก ก็จะเท่ากับ a คูณกับ x ลบ y เท่ากับ a คูณกับ x บวกลบหนึ่งคูณกับ y แล้วก็ใช้สมบัติการสลับที่ นี่เป็น a คูณลบหนึ่ง คูณกับ y บวก x แล้วเราก็ใช้สมบัติการแจกแจงนะครับ ดึงลบออกมาเป็น a คูณกับลบหนึ่ง วงเล็บ y บวก ลบหนึ่งคูณ x เท่ากับ ลบ a คูณกับ y ลบ x ซึ่ง y ลบ x อะครับ มันเป็น เอ่อแป๊บนึงครับ งั้นอธิบายแบบนี้ดีกว่า ลบ a อะครับ มันเป็นสมาชิกของจำนวนนับ ดังนั้นนะครับ เพราะว่าก้อนนี้เนี่ยมันเป็นสมาชิกของจำนวนนับเนาะแปลว่าก้อนเนี้ยก็เป็นสมาชิกของจำนวนนับเช่นกัน ดังนั้น a คูณ x นะครับ ลบ ay เนี่ย เป็นสมาชิกของจำนวนนับ นั่นคือ ax นะครับ จะ ขออภัยครับ y นะครับ จะมากกว่า x เพราะว่าลบ a เป็นสมาชิกของจำนวนนับ หรือ x น้อยกว่า y นั่นเอง ตรงตามที่เราต้องการ อ่าอันนี้ขาไปนะครับ ต่อมาเป็นขากลับ แล้วก็ ขออภัยที่ทำให้มึนนิดหน่อยนะครับ <laughs> สมมุติ ก็จริงพวกนี้คือ เราไม่ต้องอธิบายแบบซับซ้อน มันก็เป็นไปตามนั้นเลย a น้อยกว่าศูนย์แล้วเนี่ย แล้ว x น้อยกว่า y สมมุตินะครับ แล้วก็ดังนั้น ลบ a เนี่ยจึงเป็นสมาชิกของจำนวนนับและ y ลบ x เป็นสมาชิกของจำนวนนับ ตอนนี้เราต้องการพิสูจน์ให้มันอยู่ในรูปของ เราเอาสองตัวนี้เนาะแล้วก็นี้นี้เราต้องการพิสูจน์ให้ได้ของตัวตัว q นั่นเองคือออกมาให้มันได้รูปแบบนี้นั่นเองครับ ทีนี้เราก็มาพิสูจน์กันต่อ เพราะฉะนั้น ลบ a นะครับ คูณกับ y ลบ x เพราะว่าลบ a เป็นสมาชิกของจำนวนนับ y ลบ x ก็เป็นสมาชิกของจำนวนนับจำนวนนับคูณจำนวนนับก็ได้จำนวนนับครับ จะได้ว่าเท่ากับ ลบ ay บวก ax อันนี้ขอไปไวๆเลยนะครับ ก็จะได้เป็น ax ลบ ay ซึ่งก้อนเนี้ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับนั่นเองครับ มาจากก้อนนี้ที่เป็นสมาชิกของจำนวนนับ ดังนั้น ax ลบ ay เนี่ยเป็นสมาชิกของจำนวนนับ นั่นคือ ax มากกว่า ay นั่นเองครับ ซึ่งทั้งสองทั้งขาไปและขากลับเนี่ย เราจึงสรุปได้ว่า นั่นคือ แล้วก็ขอก๊อปมาเลยนะครับ a น้อยกว่าศูนย์แล้ว ax มากกว่า ay ก็ต่อเมื่อ x น้อยกว่า y นั่นเองครับ วันนี้ก็จบแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ข้อที่ แปดจุดสี่ บ๊ายบาย